แกทำให้พ่อต้องฆ่าตัวตายฉันจะฆ่าแก
คุณมีสิทธิ์ไถ่บ้านหลังนี้คืน
ถ้าฉันยอมเป็นนางบำเรอคุณหนึ่งปี
สินค้าชิ้นนี้มีดีกว่าสินค้าชิ้นไหนๆที่คุณเคยลองใช้หรอ
ยังผมยังทรมานคุณไม่พอเท่าที่พวกคุณเคยทำกับเราไว้
บ้านมันไม่ใช่สิ่งก่อสร้างแต่มันมีเรื่องราวของคนที่เขาเรียกว่าครอบครัว
ครอบครัวเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างความสุขความทุกข์การสูญเสียและการพลัดพราก มีเรื่องราวที่ผมต้องฝันร้ายมาทั้งชีวิต
นี่คือปารีส
บ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเรื่องราวสีชมพู แต่คุณเคยรู้บ้างไหม ว่ามันต้องปักเข็มลงบนเลือดเนื้อชีวิตของใคร คุณเป็นผู้หญิงที่จะลบฝันร้ายของผมได้
ชิดชบาเขาจะได้ลิ้มรสของน้ำใต้ศอกว่ามันอร่อยแค่ไหน
แค่มิตรภาพ มันคือเกียรติที่ผู้หญิงไร้ค่าคนหนึ่งจะเก็บมันไว้เป็นที่ระลึก
คนที่ดีที่สุดก็อาจจะไม่ใช่คนที่รักที่สุด
เราอาจจะใช้ชิดชบาฆ่ามัน
คุณต้องการอะไรจากชีวิตฉันเรื่องพ่อของฉันใช่ไหม เขาเหมือนคนที่กำลังป่วยน่ะเพราะว่าเขาจะได้รับผลของมันโดยตรงเลยล่ะ
จะยอมทำตามเงื่อนไขของผมหรือไม่ทำคุณต้องตัดสินใจเองนะคุณชิดชบา